สวัสดีครับผม พบกับผมช่างเต๋านะครับ ช่องลูกอีสานใต้พาทำนะครับผม หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ ผมไม่ค่อยมีเวลาว่างทำคลิปเนาะ วันนี้ก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมจะมา พาทุกท่านมาดูวิธีการ นะครับ วิธีการ บดวาล์วนะครับบดวาล์วแบบบ้านๆเรานะครับ ไม่ต้องมีเครื่องมือนะครับผม ก่อนอื่นก็ฝากกดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะ ครับ วิธีบดวาล์วแบบบ้านๆนะครับ ไม่ต้องมีเครื่องมือพิเศษอะไรนะครับผม นี่ครับ เครื่องมือก็มีอยู่นี่ครับ มีไขควงตัวนี้นะครับตัวหนึ่งนะครับ เอาที่มันเป็นพลาสติกอย่างนี้นะครับ มีเหล็กไม่เอานะครับผม ก็แค่นี้นะครับ แล้วก็กากเพชรบดวาล์วนะครับ มีแค่นี้นะครับ สำหรับวิธีการทำนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาทำให้ดูนะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆท่านนะครับ ของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ บดได้ทำได้นะครับทำเองได้เนาะ มาเริ่มดีกว่าครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องพูดมากนะครับ ต้องเอากากเพชรนะครับ กากเพชรก็ เอาด้านที่เป็นละเอียดนะครับ ไม่ใช่ด้านหยาบเนาะ อีกข้างจะเป็นด้านหยาบ เริ่มกันเลยครับ ถ่ายคนเดียวนะครับ จะลำบากนิดนึง ต้องขออภัยทุกท่านนะครับ ที่ นานๆได้มาลงคลิปนะครับ นี่นะครับ วิธีบดนะครับ ก็ใช้นี่ครับ นิ้วมือเรา นะครับผม ก็ ใส่น้ำมันเครื่องสักนิดนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ใส่น้ำมันเครื่องให้ล้อลื่นสักนิดนึงนะครับผม นี่ครับ แล้วก็ทากากเพชร นี่นะครับ ก็ ทากากเพชรนะครับ ประมาณนี้นะครับผม วิธีบดนะครับก็ใช้นิ้วนะครับก็สัมพันธ์กับนิ้ว ให้นิ้วมัน ใช้ได้หลายอย่างนะครับนิ้วนี่ นี่นะครับ นี่นะครับนิ้วกลางของเรานะครับนี่เห็นไหม นิ้วกลางของเราก็จะดันแบบนี้เรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ย้ำนะครับไขควงต้องเป็นที่เป็นพลาสติกนะครับ นี่นะครับ ดันขึ้นมามองเห็นไหม ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะหยอดน้ำมันเครื่องสักนิดนะครับ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ ก็ประมาณนี้เนาะใช้นิ้ว ทำไปเรื่อยๆนะครับ ใหม่ๆก็จะเมื่อยนิ้วนะครับ ครับ ผม นี่นะครับ เกือบจะได้แล้วเดี๋ยวผมจะต้องบดอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ ครับผมก็จะประมาณนี้เนาะวิธีบดวาล์วแบบบ้านๆนะครับ ไม่ต้องมีเครื่องมือ ไม่ต้องมีเครื่องมืออะไรมากมายนะครับผม สำหรับใครที่ผลิต หรือทำเครื่องมือบดวาล์วเองนะครับ ก็ดีนะครับผม ดีนะครับ ทำยังไงให้มันง่ายยังไงก็มาแชร์มาบอกกันด้วยนะครับ ผมว่าจะทำก็ยังไม่ได้ทำนะครับเพราะว่ามีในหัวแล้วนะครับก็ ยังไม่มีเวลาว่างนะครับ <coughs> ครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับ ก็อาจจะเป็นแนวทาง ให้ใครหลายๆท่านได้ ทำนำไปใช้นะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆท่านเนาะ สำหรับ ไปซื้อแค่ กากเพชรมากระป๋องหนึ่งก็บดวาล์วตัวเองได้นะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ทำไปจนกว่า ก็ลอง ทำเสร็จก็ เช็ดให้สะอาดนะครับล้างให้สะอาดแล้วก็ เอาวาล์วใส่แล้วก็เอาน้ำมันหยดในรูนี้นะครับนี่น้ำมันหยด ถ้ามันไม่ออกมาก็ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ <coughs> ก็ สวัสดีครับผม